สวัสดีครับ FC แฟนช่องของสายเขมรพารวยกับโต่งเต่งพารวยครับ มือนี้มีแนวทาง 1 เมษายน 1 เมษาครับ65มาฝาก FC แฟนช่องครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับมือนี้งวดนี้ ไปเป็นสูตร2มันจะไป งวดละ2สูตร อันนี้เป็นสูตร2ครับสูตรแรกก็ปล่อยเข้าไปแล้ว บรรยากาศที่เก่าครับยังมือเศร้าฝนตกเศร้าอยู่ พระวัดพระอาจารย์ครับ ลองดูน้องมานอนเฝ้าเลย3ตัว อยู่หน้ากับสีดำ อยู่พี่กับสีดำเหมือนกัน มีแอปมี สูตรคำนวณครับเป็นเลขตารางนี่เก่าครับเลขตาราง6ตัว จับครับอันนี้เป็นสูตร2มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับตัวนี้ เลขตัวนี้มาทั้งบนทั้งล่าง ก็แตกต่างกับสูตรหนึ่งอยู่ครับสูตรหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่งสูตรสองก็เป็นแบบหนึ่ง ชมบรรยากาศในมื้อเช้าหลังฝนตกครับ ใบไม้กำลังโป่ง ขี่มาก็มีแต่ ใบไม้ร่น บรรยากาศตอนเช้าๆเบิ่งเลขตารางเลยครับ บ่หลายหางครับเลขสูตรซองนี่ให้ปล่อย4หาง4ชุดครับ4ชุดนี่ไม่เน้น2หางครับ ไม่รู้จะบนหรือล่างงวดนี้ งวดก่อนมันก็เข้าสูตรแรกครับสูตรแรกแต่ว่าบ่ได้จับให้5 6 7ตัวจับปรากฏก็0 8 9มันได้จับครับ จับแบบ ต่อ6 7บ่ได้จับเพราะว่าเลขหลักส่วนมากมันจะมานำกันครับ แต่บางงวด มีงวดมือนึงครับมานำกัน5 6 7มาด้วยกัน5 6 7มาด้วยกันแต่ว่า ตัวประกบมัน089ครับ ตัวประกบก็089ก็ดันขึ้นไปเลย8ก็เป็นหลักร้อย6กับ7ก็เป็นหลักสิบ งวดนี้มาแล้วครับ เบิ่งเลย อันนี้เป็นสูตรเลขคำนวณครับเลขสูตร2สูตร2มาเนาะไปเนาะ ครับสูตรสอง เลขสูตรสองครับ เลขในตารางสูตรสอง จะมี หลักมันจะมี3มี2มี5ครับ มี3มี2มี6ตัวประกบก็มี5มี1มี9ครับ วิ่ง2รอง6ครับ อันนี้บนล่างสูตร2จับคู่ก็มี2 5 2 9 6 1 6 5ครับ ตัวนี้ไหนคือ2 9กับ6 1เด้อครับเด้อ FC ครับ เน้นให้2หางเลยงวดนี้ เห็นมั้ยเนาะ ที่เห็นแล้วแต่ผมบ่เห็นใส่แว่นตา อันนี้สูตรสอง สูตรแรกก็ดิเบิ้งครับตัวนี้สูตรแรกประกบกันในเบิ้ง อันนี้สูตรแรกครับสูตรแรกผมก็ลงมาแล้วครับหลายๆมือแล้ว เนี่ยสูตรแรก มาคือเก่าครับสูตรแรกสูตรหนึ่ง นะครับสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งเขียนมือสูตร ครับสูตรหนึ่ง ตัวจะก็มี5 6 7ครับ5 6 7ตัวประกบก็0 8 9วิ่ง5รอง8ครับจับคู่ก็ได้มี5 0 6 0 7 0 5 8 6 8 7 8ครับ5 9 6 9 7 9ครับ อันนี้สูตรแรกครับ สูตรแรกสูตรแรก ครับนี่สูตรหนึ่งครับ อันนี้สูตรสองครับ ที่เฮ็ดแบบเงวดละสองสูตร สูตรหนึ่งสูตรสองประกบคู่ไม่รู้จะบนหรือล่างครับ แต่งวดที่แล้วก็จับสูตรแรกให้มันก็ขึ้นไป867ครับ แต่สูตรสองนี่บ่ได้ลงให้ครับงวดที่แล้วบ่ได้ลงให้ เฮ็ดไว้อยู่แต่บ่ได้ลง ไม่เยอะครับตัวเน้นมีสามหาง สูตรแรกก็เน้นสามหางสูตรสองเน้นสองหางครับเน้นตัว58กับ78ครับ78 79สูตรแรก สูตรสองก็เน้น2961ครับ บนล่างครับ บนล่าง แล้วโค้งสุดท้ายเขาจะจับสามตัวให้ครับ โค้งสุดท้ายจะจับสามตัวให้ นี่เอาไปหาจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะครับจับลอตเตอรี่ได้เลยออกมาหลายมือแล้วครับลอตเตอรี่ ซื้อจับไว้เลยลอตเตอรี่ งวดที่1 เมษายนครับ65ลอตเตอรี่จับไปเลย วิ่ง5รอง8ครับ สูตร2วิ่ง2รอง6บนล่างครับ ฝากช่องน้ำครับสายเขมรพารวยโต่งเต่งพารวยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อ มีคลิปใหม่ๆจะได้ลงให้ FC ครับก็จะมีโค้งสุดท้ายวันหวยออกครับ ไม่เกินตอนเที่ยงครับ จะมีทีเด็ดเลยงวดนี้ งวดก้อนกับมา167เลขล่าง03ตัวเดียว แต่บอกกันลงไม่ได้ลงในคลิปครับเพราะว่าฝนตกมื้อนะ ไม่ได้ลงไม่ได้ นั่น บ่ได้เอาปล่อยลงในคลิปบ่ได้นั่น <coughs> ฝนตกครับ โค้งสุดท้ายจะมีให้วันที่หวยออกก่อนเที่ยง บ่เกินเที่ยงครับปล่อยที่เด็ด เม็ดเดียวหางเดียว บนเม็ดคูณเม็ดครับอันนี้หางเดียว บนล่าง อย่างละหางอย่างละ ตัว คน FC ติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายคอมเมนต์พารวยโต่งเต่งพารวย ขอบคุณครับ